ลง dungeon level หนึ่งก็เกินพอนะครับผมสำหรับการล่า artifact ทั้งฝั่งซ้ายและขวานะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับก็สำหรับ Artifact นะครับเมื่อผู้เล่นเลเวลถึง ยี่สิบเจ็ด นะครับผมก็จะสามารถที่จะมาล่าเจ้า Artifact ทั้งซ้ายและขวาได้นะครับซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการทำให้ทีมเติบโตเลยนะครับก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สนับสนุนช่อง Two Noobs กันมานะครับก็เรามีระบบ Membership นะครับผมสามารถที่จะสมัครแล้วก็ได้รับสติกเกอร์น่ารักน่ารักมาใช้ในคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับสมาชิกระดับ Young Noob ขึ้นไปนะครับก็จะได้แปะบนป้ายชื่อสีทองอันนี้อันนี้ด้วยนะครับเอาละครับมาเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยนะครับผมสำหรับ Dungeon Artifact ลงแค่เลเวลหนึ่งก็เกินพอนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับพอเราเลเวลถึง ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมก็เราจะสามารถที่จะใส่เจ้าตัว Artifact เพิ่มได้นะครับ ก็คือพอเลเวลยี่สิบเจ็ด เนี่ยคอนเทนต์ที่เปิดขึ้นมาให้เราเนี่ยก็จะมีใน Kairos Dungeon นะครับ ก็จะมี Steel Fortress กับ Punisher Crypt นะครับสองฝั่งเลยนะครับ จะสังเกตว่าผมลงแค่เลเวลหนึ่งพอแล้วนะครับอ่าเพราะอะไรใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เพราะว่าในการลง dungeon level หนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็มีสิทธิ์ที่จะได้เจ้าตัว Artifact เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Artifact เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถใส่ได้สำหรับ Monster ที่มีระดับ หก ดาวขึ้นไปนะครับ และจะสังเกตได้ว่าเจ้าตัว stat พื้นฐานของของ Artifact เนี่ยนะครับ จะมีอยู่ สาม อย่างใช่ไหม Defense เอช พี แล้วก็ Attack Flat นะครับ ตอนแรกๆเนี่ยเราเน้นแค่ Attack Flat ตรงนี้พอแล้ว แล้วเราก็หาเจ้าตัว Artifact ทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับ ให้ครบทั้งหมดเนี่ยนะครับกับ Monster หก ดาวทุกตัวที่เราใช้ โดยที่ตัว Artifact เนี่ยมันจะแบ่งเป็นไปตามนี้นะครับ ตัว Artifact เนี่ยจะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาใช่ไหม ฝั่งซ้ายจะเป็น Attribute Artifact นะครับ ก็จะเป็น Artifact ตามธาตุนะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ห้าธาตุอ่า มีอยู่ทั้งหมด ห้าธาตุนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็น Artifact ฝั่งที่เป็นชนิดของ Monster ตามชนิดของ Monster นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดน่าจะ สี่ แบบใช่ไหมอ่า ประมาณนั้นนะครับ เราก็ต้องมีให้พอนะครับ เราเราก็ต้องมี Artifact ทั้งซ้ายทั้งขวาให้พอ แต่ว่าส่วนใหญ่เน้นเป็นที่ที่เป็น Attack ก่อนก็จะดีนะครับ จริงๆก็ได้อ่าได้ได้หมดทั้งสาม สาม stat เลยนะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือเราลงแค่ dungeon level หนึ่งพอแล้วนะครับ แต่ถ้าเราเป็น Artifact ที่เป็น Attack ในช่วงแรกๆเนี่ย มันก็อ่าเราก็เอาพวกนี้ไปใช้ลงพวก dungeon ต่างๆ ได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วขึ้นด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับอ่าเจ้าตัว Dungeon Artifact จะมี สอง อันนะมีอ่า Steel Fortress นะครับผมกับ Punisher Crypt นะครับอ่าเจ้าตัวเนี้ยจริงๆแล้วเราสามารถที่จะเอาลงแค่ชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาเจ้าตัว Lapis เนี่ยนะครับไปลงได้เลยนะแต่เราจะมาดู example กันนะครับ ก็ลงมาเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็จะได้ Artifact มาใช้เลยนะ เป็นไปได้ก็เอาพวกที่เป็นอ่า stat flat ที่เป็น Attack มาก็จะดีนะครับนี่อันนี้นะครับ นี่ต้องทำให้ถึงเลยว่า ยี่สิบเจ็ด ก่อนนะ แล้วเราจะลงอันนี้ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ นี่ปุ๊บอ่าสมมติว่าเราลงสัก สิบ รอบนะครับ เดี๋ยวขยายให้ดูกัน เราใช้ Lapis ที่ไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับ แค่ใช้ rune set ที่เป็นพื้นฐานอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ลงลงไปรวดเดียวจบเลยก็ได้นะ เนี่ยแล้วเดี๋ยวเรามาดู item ที่เราได้กันในแต่ละรอบนะ นี่ครับปุ๊บเคาน์เตอร์ก็ใช้เป็นแบบไอ้เจ้าตัว Vampire Counter หรือว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ Counter ก็ได้นะครับ เนี่ยแป๊บเดียวก็จบแล้วนะ เนี่ยพอจบในแต่ละรอบเสร็จใช่ไหมครับเนี่ยตึ๊บเราก็จะดูกันว่าได้อะไรนะครับ อ่าอันนี้ได้ scroll ขาวอ่าก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็เราก็ลงแล้ว run ไปเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้ ก็จะง่ายเลยเดี๋ยวเรามาดู rune lapis กันนะครับ lapis ที่เราใช้ก็ใช้ rune อ่า basic พื้นฐานที่เกมให้มา อันนี้ก็จะเป็น rune แบบ Attack อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่า Crit Damage นะครับก็ใช้งานได้ใส่ Artifact สอง สองข้างเติมเข้าไปก็คือจะทำให้เจ้าตัว Lapis เนี่ยเก่งขึ้น สังเกตก็คือตัว Artifact เนี่ยจุดสำคัญของของมันเลยนะครับ คือตัว Stat Flat ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเราลงที่ชั้น บี หนึ่ง หรือชั้น B อ่า บี สิบสอง นะครับผมหรือ Abyssal Hard เนี่ย เจ้าตัวนี้ Stat Flat ก็จะเท่ากันหมดเลยนะครับ เราสำคัญแค่เน้นตรง stat ตรงนี้เป็นหลักก่อน ตัว option มันจะค่อนข้างหาดีๆ ยากในช่วงช่วงสักนิดหนึ่งในช่วงแรกๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ลงแบบเอาเร็วไว้ก่อน เอาเยอะไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันทำให้เราสามารถที่จะแบบเอ้ยกระจาย ความเก่งกาจของทีมไปได้ดีขึ้นด้วยนะครับ เห็นไหมแป๊บเดียวเนี่ยเรารอบนี้เราเราเราลงแค่สิบเอ็ดวิเองนะครับ เดี๋ยวเดียวเองนะ ก็ใช้ Lapis ลงได้ทั้ง Steel Fortress แล้วก็ลงได้ทั้ง Punisher Crypt เลยสองฝั่งเลยนะครับ อ่าก็ลงแค่ชั้นหนึ่งพอแล้วอะไรอย่างงี้นะ ก็แล้วเราก็จะได้ Artifact มาใช้เสริมทีมเราอย่างรวดเร็วนะครับ เนี่ยปุ๊บเดี๋ยวดูซิเมื่อไหร่ Artifact จะ drop เนี่ยฮะ <laughs> ทำไมนาย drop ทำไมนาย drop ช้าเหลือเกิน มา Artifact ปุ๊บ Artifact ดีโอ้โห ให้ตายเถอะ อ่าลง scroll ขาวซะเยอะเลยนะ ก็ scroll ขาวก็ได้ใช้อยู่ดีครับ ยังไงก็อ่าเอาไป summon ในช่วงแรกๆนะครับ เนี่ยตึ๊ดตึ๊ดแอบ เดี๋ยวเรารอ Artifact สักก้อนหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปที่ Steel Fortress ด้วย ปื๊ดนี่ นี่นะครับ ช่วงแรกๆก็สบายๆ อย่างนี้ไปเลย พอเลเวลยี่สิบเจ็ดปุ๊บนะครับ รีบลงเลยนะ รีบลงเลยจะได้มี Artifact มาใช้นะครับ Artifact หน่อย อ่า ได้มาแล้วหนึ่งก้อนนะครับ อันนี้เป็น Defense เห็นไหมฮะ ก็จะเป็น Defense Flat หนึ่งร้อย เลยนะครับ อ่า ก็ทำอย่างนี้ทั้ง Steel Fortress นะครับผม แล้วก็ทั้ง Punisher Crypt ได้เลย สองฝั่งเลยนะครับ เอาใส่ทีมไปก่อน เลเวลหนึ่งก็เกินพอนะครับ dungeon นี้จบเร็ว แล้วก็มีของมาใช้งานได้อย่างรวดเร็วเลยนะ เลเวลหนึ่งพอแล้วนะครับ ไม่ต้องไปไกลนะ อ่า อันต่อไปนะครับเนี่ย Steel Fortress แต่ Steel Fortress ก็จะช้านิดนึง ด้วยเหมือนกันเพราะว่า Lapis เนี่ยเป็นธาตุน้ำแต่ว่า Steel Fortress ก็จะเป็นธาตุลมนะครับ ก็สามารถใช้ตัวอื่นๆได้ด้วย แต่อันนี้ก็คือแบบถ้าเกิดว่าเน้นเอาอ่าเน้นแบบจบเร็วๆนะครับ ใช้ใช้ทรัพยากรน้อยก็ลงของเลเวลหนึ่งไปก่อนได้เลยนะครับ เนี่ยตึ๊บ เนี่ยก็แรกๆเราก็เก็บ Artifact ด้วยวิธีการนี้ไปก่อนได้นะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับไหนเอา Artifact มาโชว์เพื่อนๆหน่อยเร็ว นี่ครับเลเวลหนึ่งเกินพอนะครับจึ๊บนี่ได้มาแล้วนะครับ เห็นไหมอันนี้เป็น เอช พี เราเราก็เอาอันที่เป็น Attack อะไรอย่างเงี้ยนะอืมประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะค่อนข้างง่ายดายมากด้วยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับผมก็ใกล้ฉลองครบรอบ สิบเอ็ด ปีแล้วด้วยนะครับ ก็คิดว่าเป็นช่วงที่ดีที่จะเริ่มเข้ามาเล่นกันนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ วิดีโอนี้ก็จะง่ายๆเลยนะ ก็คือเราจะสามารถที่จะล่า Artifact กันได้อย่างรวดเร็ว ด้วยการลงเอ่อ Punisher crypt นะครับผมกับ Steel Fortress นะครับแค่แค่เลเวลหนึ่งเท่านั้น แล้วก็สามารถที่จะทำให้ทีมของเราเนี่ยมี stat ที่เป็นแบบไม่ว่าจะเป็น Attack เอช พี Defense บวกอย่างละร้อยเนี่ยได้ สองฝั่งได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วย เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย